เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวสุดฮือฮาที่กำลังเป็นไวรัลนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจอย่างมากเลยทีเดียว เมื่อไม่นานมานี้นะครับในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์เรื่องราวความรักสุดเหลือเชื่อนะครับของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เจ้าตัวนะครับแอบชอบคุณแม่ของเพื่อนมาตั้งแต่ สิบ ขวบ ซึ่งถึงแม้ว่าอายุทั้งคู่นะครับจะห่างกันกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ว่าฝ่ายชายนะครับก็ไม่สนใจยังคงเดินหน้าคอยจีบแล้วก็ตื้อคุณแม่ของเพื่อนคนนี้นะครับอย่างตั้งอกตั้งใจแล้วก็แน่วแน่ จนสุดท้ายนะครับต้องบอกเลยว่าพอได้เห็นจุดจบนะครับทำเอาคาดไม่ถึงอย่างมากเลยทีเดียวครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าทำเอาฮือฮากันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศมีการรายงานว่าในโลกออนไลน์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับได้มีการแชร์เรื่องราวความรักสุดเหลือเชื่อนี้ของอิซามุนะครับชายหนุ่มวัย สามสิบสาม ปี และก็มิโดรินะครับหญิงสาววัย ห้าสิบสี่ ปี ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับทั้งคู่นั้นได้แต่งงานกัน พร้อมกับได้ออกมาเปิดใจถึงความรักของทั้งคู่นะครับโดยระบุว่าก่อนหน้านี้นะครับทั้งคู่นั้นเจอกันครั้งแรกตอนที่ฝ่ายชายนะครับอย่างอิซามุอายุเพียงแค่ สิบ ขวบนะครับซึ่งตอนนั้นมิโดริก็ได้มาร่วมงานประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียนประถมของลูกสาวของเธอนะครับจึงทำให้ตอนนั้นอิซามุนะครับที่ยังเป็นเด็กชายได้ตกหลุมรักมิโดริเข้าอย่างจังนะครับแต่ทว่าหลังจากนั้นนะครับทั้งสองก็ไม่ได้พบเจอกันอีกเลยจนกระทั่งอิซามุนะครับโตเป็นหนุ่มและทั้งคู่นะครับก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งที่ร้านเสริมสวยของลูกสาวของมิโดรินะครับดังนั้นทางด้านของอิซามุนะครับเขาจึงไม่พลาดโอกาสที่จะจีบเธออย่างจริงจังนะครับและสุดท้ายความจริงใจและก็ความมุ่งมั่นของอิซามุนะครับก็เลยทำให้มิโดรินะครับยอมใจอ่อนและก็ยอมเปิดใจคบหากับอิซามุนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับทางด้านของฝ่ายหญิงอย่างมิโดรินะครับเธอก็ยังได้มีการออกมาเปิดใจถึงความรักครั้งนี้อีกด้วยนะครับว่าตอนแรกเธอคิดว่าอิซามุนะครับแค่มาหยอกเล่นกับเธอเท่านั้น แต่ว่าต่อมานะครับเธอก็ต้องซึ้งใจกับความรู้สึกของอิซามุนะครับแล้วก็รู้สึกว่าบนโลกนี้นะครับไม่มีใครที่จริงใจแล้วก็รักเธอเท่ากับอิซามุอีกแล้ว ดังนั้นนะครับเธอก็เลยตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์กับอิซามุนะครับได้หลังจากที่สานความรักกันไปได้สองปีนะครับอิซามุก็อยากจะขยับความสัมพันธ์กับเธอไปอีกขั้นนะครับก่อนที่จะตัดสินใจขอมิโดริแต่งงานนะครับแต่ว่าตอนนั้นมิโดริเธอก็ยังคงลังเลด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับทั้งอายุที่แตกต่างกันมากๆนะครับรวมไปถึงการคัดค้านจากพ่อแม่ของอิซามุอีกด้วยนะครับซึ่งตอนนั้นเธอคิดว่าถ้าอยากจะคิดถึงอนาคตของอิซามุนะครับเธอก็อยากจะให้เขามีลูกแล้วก็แต่งงานกับผู้หญิงที่รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามท้ายที่สุดนะครับทางด้านของอิซามุก็ยังยืนยันที่จะไม่เปลี่ยนใจนะครับและที่หนักกว่านั้นก็คือ เขายังชิงลงมือเพื่อแสดงความจริงใจก่อนอีกด้วยนะครับด้วยการซื้อที่ดินผืนหนึ่งนะครับในเวลาเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์แถมยังออกแบบบ้านเสร็จภายในหนึ่งเดือนนะครับรวมไปถึงสร้างบ้านใหม่ภายในเวลาเพียงแค่สิบเดือนอีกด้วยนะครับซึ่งทั้งนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าในที่สุดความพยายามของเขานะครับก็ไม่เพียงแค่จะทำให้มิโดริประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเขาต้องการใช้ชีวิตกับเธอเพียงแค่เท่านั้นนะครับแต่ก็ยังทำให้ทางด้านของพ่อแม่ของมิโดรินะครับรู้สึกไว้วางใจจนยอมที่จะยกมิโดรินะครับให้กับอิซุมุดูแลแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันในท้ายที่สุดนั่นเองครับไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์